Tiny the Journey.
เห็นเห็นคอกวัวไหมครับ วัวนี้ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะ เพื่อทำการเกษตรแล้วก็ขายเอาเป็นเนื้อเป็นเป็นอาหาร อยากเลี้ยงวัวไหมครับ
ไม่อยากเลย
อันนี้คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปป่าอาถรรพ์กันนะครับ ดูเส้นทาง หลุมลึกเป็นร่องใช่ สองข้างทางก็จะเป็นสวนยาง มืดและเงียบ เงียบมาก แต่ตอนนี้ จี พี เอส ของเราไม่ทำงาน เรากำลังจะหลงทาง ตอนนี้เราถึงตรงจุดที่เรียกว่า ป่าอาถรรพ์ ซึ่งจะมีแหล่งน้ำอดีตเคยเป็นหมู่บ้านของชาวบ้าน แต่ก็ชาวบ้านก็จะได้ย้ายออกไปเนื่องจากมีโรคระบาดทำให้ที่นี่ไร้ผู้คน นี่คือจุดที่เราจะมาตั้งแคมป์ ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินสำรวจที่ป่าอาถรรพ์
ป่าอาถรรพ์
ตอนนี้เราจะมาดูต้นยางเห็นไหม มานี่มาเนี่ยเดินมาทางนี้เลย นี่น้ำยางมันไหลออกมาจากต้นเห็นไหม ยางก้อนเนี่ยเห็นไหมเขาเขาจะกรีดเป็นร่อง กรีดเป็นร่องอย่างนี้ปุ๊บน้ำยางก็จะไหลลงมาหยดลงมาเห็นไหมจึงสะสมพอสะสมได้เยอะแล้วก็จะ เป็นก้อนแบบนี้ เป็นลักษณะก้อนแล้วก็เอาไป ขาย
แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่น
ใช่เขาเอาไปทำรองเท้าไงของเล่น ที่นอนหมอนเยอะแยะเลยยาง ล้อรถ
ก็ทำล้อรถให้พ่อรถบิดได้ด้วย
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปดู บ่อน้ำเห็นไหมเหมือน มีลักษณะแบบ มีไอน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำ เหมือนปางอุ๋ง
ปังอุ่น
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดู
และปังอุ่น
ปางอุ๋ง
ปัง
ที่เรามาในป่าอาถรรพ์
ปัง
ใช่ ตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงบ่อน้ำ
ลึกไหม ผมว่าลึกพอสมควร
แต่เรามาช้าไปนิดหน่อย เราก็จะไม่เห็น เป็นแบบไอหมอกอยู่บนผิวน้ำ แต่ถ้าเรามองไปไกลๆอ่ะ เห็นไหมตรงนู้นอ่ะ ตรงต้นไม้ตรงนู้นอ่ะ จะเห็นหมอกขาวๆอยู่บนผิวน้ำเห็นไหม ดูดีๆ เห็นไหม
เห็น
อ่ามันจางแล้วเพราะว่าแดด แดด ออกแล้ว
หนูให้หนูจิ้มเอานี้จิ้มน้ำหน่อย
ไม่ได้ครับมัน มันลึกนะเห็นไหมนะทางลงไปอ่ะ อย่างเงี้ยอันตรายนะครับห้ามมาเล่นใกล้บริเวณนี้ เพราะเด็กจะจมน้ำได้
รีบหนี มันมันมันอันตรายมันมันมันอ้าวก็มันเดี๋ยวเขามันล้ม รีบหนีเร็ว สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังจะจุดไฟเพื่อเพื่อจะส่องแสงอะไรตอนกลางคืนแบบ
ครับ มีอาหารหรือยังครับ
ยังเลย มีพวกมัดไม่รู้อะไรหนูหนูก็ต้องซื้อจอดเลย แต่เดี๋ยวที่
ตอนนี้เราทำที่พักหรือยังครับ
ทำได้นู่น
ตอนนี้เรามีที่พักหรือยังครับ
มีแล้วที่เป็นครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเริ่มเริ่มเบื่อ
โอ้ตอนนี้รถเราติดอยู่ในป่า ตอนนี้เรากำลังจะ เดินออกไปขอความช่วยเหลือเพราะว่ารถเราติด เราจะต้องหา ชาวบ้านที่มีรถแทรกเตอร์ มาช่วยดึงรถเรา ขึ้นมา